สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาเที่ยวเมืองเลยกันนะครับ เป็นที่เที่ยวใกล้บ้านครับ วนอุทยานหริรักษ์ นี่ครับผมเริ่มจากแขวงการทางเลยที่1ครับ ที่0ดิกม0นี่เป็น สามแยกไฟแดงครับ ตรงกม0นี่แล้วเรามาดูนะครับเนี่ยแผนที่ ตามระยะทางก็ประมาณ15กิโลครับ เดินทางก็ประมาณเกือบ20นาทีก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ เป็นห่างจากตัวเมืองนิดเดียว นี้เราก็จะเริ่มไปกันนะครับ เริ่มแรกครับเราต้องไปที่บ้านไร่ม่วงครับ จาก สามแยกไฟแดงกม0เมืองเลย นี่ไปกันแล้วครับ โอเค พอเริ่มออกไป <laughs> เกือบไปไม่ถึงครับ ยังไม่ทันถึงครึ่งทางเลย มีเรื่องซะแล้ว รอดูนะ ตรงเนี้ย โอ้ คือมัน เกือบอุบัติเหตุอะ หมามันจะ มาเห่าไล่คนอีกฝั่งอะครับ มันจะข้ามถนนมาก็ไม่ดูผมเลยก็เกือบแย่แล้ว นี่ดีแต่เบรกทัน มาเริ่มกันใหม่ ครับ เส้นทางเดินรถจะเป็นเส้นทางที่ไปภูเรือนะครับ แต่พอออกตัวเมืองมาจะเป็นบ้านไร่ม่วงครับ คือบ้านไร่ม่วงอ่ะ เป็นบ้านที่เขาขายสับปะรดกันครับ ถ้าเราจะไปภูเรือเราต้องผ่านตรงนี้ครับ เนี่ยพอมาถึงยูเทิร์นที่2ครับ เราก็เลี้ยวเพราะว่าที่ที่เราจะไปอ่ะมันเป็นฝั่งตรงข้ามครับ ด้านขวามือเราต้องยูเทิร์นมาก่อน แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกทีนึง มันเป็นทางไป เขื่อนน้ำหมานครับเขาเรียกว่า เขื่อนน้ำหมานตอนบน คือ วนอุทยานหริรักษ์ครับ มันจะอยู่ติดกับที่เขื่อนน้ำหมานเลย มันจะเป็น จุดท่องเที่ยวที่อยู่ติด แหล่งเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำครับ น้ำหมานตอนบน พอเราเลี้ยวเข้ามาถึงจุดนี้ที่เหลือก็ไม่ยากครับ เราก็วิ่งไปตามเส้นทางโดยตรงเลย ผ่านบ้านห้วยลงไซ แล้วก็ ตรงไปเรื่อยๆครับ ไปถึงบ้าน โป่งเบี้ยครับ เลย ออกมาเลยหมู่บ้านโป่งเบี้ยออกมา เราจะเจอทางเลี้ยวด้านขวามือครับ จะมีป้ายบอกครับวนอุทยานหริรักษ์ เข้าไปอีกประมาณ 2.4 กิโลเมตรครับ เส้นทางเข้ามาก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเท่าไหร่คือมันเป็นเส้นทางเดี่ยว แต่ปัญหาคือมัน มีโค้งเยอะหน่อยขึ้นขึ้นลงลงถ้าไม่ชินเส้นทางก็อย่าขับเร็วมากนะครับ โค้งเยอะเนี่ยเราก็เข้ามาจนถึงแล้วครับ นี่ตอนนี้เขาทำใหม่ครับมีจุดที่จอดรถ กว้างขวาง มีห้องน้ำ อยู่ขวามือครับ ที่จอดทั้ง มอไซค์และรถยนต์ สะดวกสบาย เนี่ย คนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะมากางเต็นท์กันครับมีลานกางเต็นท์ให้ ลานกางเต็นท์ก็จะเป็นสนามหญ้าครับติดกับ อ่างเก็บน้ำน้ำหมานตอนบนครับ ก็แบ่งเป็นสัดเป็นส่วน เนี่ยวิวสวยตอนพอดีผมมาตอนเช้าครับช่วง7 โมงเช้าอ่ะก็จะครึ้มๆหน่อยว่ามันหน้าฝน แต่ก็อากาศดีครับวิวสวย เดี๋ยวเราจะไป ลองเดินสำรวจกันนะครับ เริ่มจากด้านหน้านี่เลย มีป้ายบอกคือถ้ามากางเต็นท์ตรงเนี้ย มันจะมีห้องน้ำให้สะดวกสบายครับแต่ไม่มีไฟฟ้า ใครจะมาก็สำรองไฟหรือว่าเอา power bank เอาที่สำรองไฟมานะครับถ้าต้องการใช้ไฟเยอะๆเนี่ยครับบรรยากาศ น่านอนครับล้อมรอบไปด้วยต้นไม้แล้วก็น้ำ พอดีผมก็ไม่ได้มานานแล้วเห็นพัฒนาไปเยอะเลย นี่ตรงนี้เพิ่งเห็นว่ามี แคร่ที่เอาไว้ กางเต็นท์ เรามาเลือกกางตรงแคร่ก็ได้ เป็นมุมที่ กางบนแคร่มันก็จะได้ไม่ชื้นก็มี เป็นไม้ไผ่ครับแคร่ไม้ไผ่ก็ เรียบง่ายครับ มีอยู่3อันครับที่ผมดูมีอยู่3อัน นี่พื้นที่โดยรอบ ก็เป็นน้ำ มีต้นไม้ ดูรอบๆครับ นี่อากาศปลอดโปร่ง ร่มรื่นดีครับ วันนี้มาก็อากาศดีไม่ร้อน เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างนะครับมันมีเป็นทางเดินนะครับทางเดินเลาะๆริมน้ำไป ผมเจอนี่เลยครับ ผลกระท้อนครับ หรือหมักต้อง ตามภาษาอีสาน <laughs> ก็เลยลองหยิบมาดูน่ากินดีนะครับไม่รู้มันเปรี้ยวหรือเปล่าแต่พอดีเนี่ย มันเป็นหนอนนะครับ มันหนอนเน่าๆหน่อยผมก็เลยอ่ะทิ้งเอา ไม่ก็เลยไม่ได้ชิมว่ามันหวานหรือมันเปรี้ยว <laughs> ก็เลยทำการเดินสำรวจต่อครับ เดินไปด้านข้าง มีทางเดินเล่นครับ ทางเดินเล่น ยาวๆเลาะริมน้ำไปครับ เคยมานานแล้ว ก็มีชาวบ้านมาตกปลาตกอะไรอยู่ตรงนี้ก็มีครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็น วิวอีกมุมนึง คือถ้าเราอยากกางอ่ะเราก็มากางตรงนี้ได้ครับ ก็ไม่มีใครว่าครับ คือตรงเนี้ยมันกางฟรีหมดเลยครับ ไม่มีค่าบริการครับ เนี่ยรอบๆ กว้างขวาง เป็นยังไงกันบ้างครับน่ามาไหมครับเนี่ย เป็นน้ำ ใสๆรอบๆเดี๋ยวไปสำรวจกันต่อครับเดินกลับมาที่เดิมครับออกมา แล้วพอดีผมสังเกตว่าเห็นซ้ายมือมันมีทางไปอีกครับก็เลยไปดู ว่าเท่าที่เคยมาก็คือไม่ได้สำรวจเยอะขนาดนี้วันนี้ก็เลยมาสำรวจให้ครบเลยไหนๆก็มาแล้ว พอเข้าไปใกล้ๆอ่ะเป็นป้ายบอก เป็นจุดสำรวจ ธรรมชาติครับ ระยะทางอยู่ที่ 1.3 กิโลเมตร แต่ผมคงไม่เข้าไปอ่ะ <laughs> มันเป็นแบบทางเดินป่าเดินไปหาของป่าอะไรของชาวบ้านอะไรแบบนี้ครับ แล้วตอนเช้าๆด้วย คราวนี้มาดูตรง จุดบริการนักท่องเที่ยวครับ ปกติก็น่าจะมี พนักอะไรอะเจ้าหน้าที่เขาอยู่แต่พอดีผมมาเช้าวันอาทิตย์ครับเนี่ยมีแผนที่ด้วยแผนที่เป็นธรรมชาติโดยรอบว่าเป็นยังไงก็มองไม่ออกครับ <laughs> ว่าอะไรคืออะไรมันต้อง ดูดีๆเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวแต่พอดีวันอาทิตย์น่าจะไม่มีเจ้าหน้าที่เลยเดินสำรวจดูรอบๆอยู่คนเดียวครับ เนี่ยเหมือนยังทำไม่เสร็จครับ แล้วก็มีนี่เลย มีป้ายบอกราคาของพวกอาหารคือเราสามารถสั่งได้เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มันจะมี ร้านอาหารแพที่เป็นล่องแพในน้ำอะครับ เนี่ยเราสามารถโทรบอกแล้วสั่งให้เขามาส่งที่นี่ได้ถ้าเขายังไม่ปิดนะครับ เรามาดูต่อ ตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จ เท่าที่ผมดูมันน่าจะเป็นแบบเหมือนจุด บริการคล้ายๆโรงอาหารอ่ะถ้าเกิดแบบเรามาใช้บริการ ทำกับข้าวอะไรพวกเนี้ย เนี่ยเหมือนโรงอาหารครับ เนี่ยมีห้อง ห้องจัดเก็บอะไรพวกเนี้ย น่าจะเอาไว้ใช้แบบ ตอนแบบ มาพักหลบฝนหลบแดดอะไรแบบเนี้ยครับ ต่อมาเรามาดูห้องน้ำกันนะครับ ผมเข้าดูแค่ห้องน้ำผู้ชายนะครับผมเป็นผู้ชาย เข้ามาดูการห้องน้ำใหม่ ผมไม่ได้มา2 ปีแล้วดูเขาทำห้องน้ำใหม่นี่เลยมี ห้องอาบน้ำครับ อย่างดี3ห้อง แล้วก็มีห้องส้วมอีก4ห้องครับมีสายฉีดอย่างดีเลย เนี่ย น่าเข้า สะอาดสะอ้านดีมากเลย เราสำรวจกันมาหมดละ ต่อไปขากลับครับขากลับยังไม่หมดเท่านี้ครับ นี่พอดีผมตอนขามาผมเห็นไอ้เนี่ย มันมีป้อมอยู่ เนี่ยก่อนถึงหริรักษ์ ก็เลยสงสัยว่าทางเนี้ยมันจะไปโผล่ที่ไหน ขากลับผมก็เลยแวะดู ก็กะว่าถ้าทางมันเละไปไม่ได้ผมก็จะเลี้ยวกลับอ่ะแต่พอดีเนี่ยมันก็แห้งๆอ่ะไปได้อะมอไซค์ ก็เลยเข้าไปดู เรื่อยๆไปประมาณสัก200เมตรครับสุดทาง มันเป็น ริมน้ำ อีกด้านหนึ่งที่แบบ ติดกันกับหริรักษ์อะครับ ตรงเนี้ย มันเป็นมีแพ อะไรของชาวบ้านอยู่ครับเป็นน่าจะเป็นจุดที่แบบ มาหาปลาหรือว่าหาของป่าของชาวบ้านด้วย ก็น่าอยู่นะครับ อนาคตเขาอาจจะเปิดตรงจุดนี้เป็นจุด กางเต็นท์ด้วยอีกทีก็ได้ พอดูแล้วไม่มีอะไรมากครับมันก็ร่มรื่นดี แต่ตอนนี้มันเสียดายที่มันเป็นหน้าฝนนะมันก็เลยแฉะมี น้ำขังอะไรแบบนี้ก็ได้แค่เอาไว้แบบแวะมาดูก็พอ ถ้าจะให้มานอนตรงนี้เลยกางเต็นท์ตรงนี้เลยคงไม่ได้คราวนี้ขากลับอีกทีนึงครับเนี่ยพอออกมา คือเราเลี้ยวขวาใช่ไหม เมื่อกี้แล้วมันยังมีทางตรงไปคราวนี้เราออกมาแล้วเราเลี้ยวขวาอีกทีนึง ขับไปสักประมาณ100เมตรครับ100เมตรคือมันสุดทางเป็นสุดทางคือ อ่างเก็บน้ำน้ำหมานตอนบนครับ เนี่ย มันจะมี ร้านอาหารที่ เราสามารถล่องแพ ผมก็ไม่รู้ค่าบริการเท่าไหร่นะผมไม่ได้มานานแล้ว ถ้าใครได้มาก็ลองไปใช้บริการดูนะครับล่องแพคิดเป็นรายชั่วโมงแล้วก็มีอาหารตามสั่งอะไรแบบเนี้ย แล้วผมก็ลองขับรถเลาะ เลาะอ่างดู มันเป็นทางตรง ตอนนี้คือทำนะมาดีมาก เป็นทางลาดยาง มีรั้วกั้น ตรงเนี้ย บางทีตอนเย็นๆอ่ะ ก็จะมีวัยรุ่นหรือว่าชาวบ้านหรือว่าใครที่อยากมานั่งชิวๆอ่ะ มานั่งรอบๆอ่างครับ นี่ อันนี้ขี่มาสุดทางจะเป็นทางปล่อยน้ำที่ล้นออกมา นี่สุดทาง สุดทางก็ยังมีจุดที่พักรถมีที่ให้เดินเล่นอยู่นะครับ ลองมาดูดีๆ คือมุมนี้มันสุดทางครับ แล้วก็ยังสวยอยู่ มันมีจุดที่แบบเราไปนั่งริมเขื่อนได้อะริมอ่างน้ำเนี่ยก็มีแบบเนี้ย จอดรถแล้วผมก็เลยลองลงไปดูเล่น อาจจะมีร่องรอยอารยธรรมนะครับ คนมาเที่ยวมากินมาดื่มอะไรแบบเนี้ย ถ้าอากาศดี ฝนไม่ตกอ่ะ ก็เดี๋ยวนี้จะมีคนที่เขามานั่งริมเขื่อนดู นั่งกินดื่ม ปิ้งย่างก็มี นี่เลยครับ เนี่ย มีจุดนั่งพัก นั่งดู ผมก็วนครบละ เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นบ้าง ต่อไป ไปดูช่วงกลางๆบ้างครับ เนี่ยเป็นจุดที่ริมๆอ่ะ คือคนเขาจะมานั่งชิลนั่งดื่ม มานั่งมองพระอาทิตย์ตก ก่อนหน้านี้มันไม่มีรั้วตรงเนี้ยครับ เขาน่าจะกันสร้างขึ้นมาใหม่กันไม่ให้คนแบบล้ำเข้าไปเยอะเกิน เนี่ยเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยๆ ชมพระอาทิตย์ตก ตรงกลางจะเป็นเกาะกลางน้ำครับ มีป้ายบอกสถานที่แล้วก็มีด้านขวาจะเป็นร้านอาหารล่องแพครับ เราก็สั่งอาหารแล้วก็กินอยู่บนแพครับ ใครมาเที่ยวถ้าไม่มากางเต็นท์ก็มาล่องแพก็ได้ครับ แบบไปกลับ แล้วก็จบการเที่ยววนอุทยานหริรักษ์เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้ต่อไปผมจะพาไปเที่ยวใกล้ๆเมืองเลยนะครับ เหมือนเดิม บ๊ายบาย